สวัสดีครับ เรามีคำถามมาถามคือว่าถ้ามีผู้ชายหน้าตาดีหนึ่งคนตรงสเปคของคุณเลย แล้วเดินมาแต่ทิ้งขยะไม่ต้องไม่ลงถังต่อหน้าพวกคุณคุณจะทำยังไงระหว่างข้อที่หนึ่งเรียกเขากลับมาเก็บหรือว่า
ข้อที่สองจำหน้าเขาไว้แล้วไปนินทาลับหลัง
เรียกกลับมาเก็บค่ะ ก็เขาทำผิดอะค่ะ ก็คือต้องถึงจะหล่อขนาดไหนก็แบบต้องเรียกเขากลับมาค่ะ
เรียกเขากลับมาเก็บค่ะ
ข้อสาม
คำให้กับผู้ชายคนเมื่อกี้หน่อยค่ะ
รอเก็บด้วย
ข้อสองครับ ก็ข้อหนึ่งมันก็คง ดูเหมือนกันแรงไปครับ เราก็คงเลือกเก็บเองครับ อ๋อครับ ข้อสอง
สามค
ผมเก็บเองครับ
คงเลือกเป็นข้อแรกอะค่ะ คือเหมือนอยากให้เขาหล่อทั้งหน้าตาแล้วก็หล่อทั้งหัวใจค่ะ
จำหน้าไว้ค่ะ แล้วก็ไปพูดทีหลัง
สามคำ
หล่อสุด
ไม่น่าเลย
ำข้อสองครับ
ข้อสองนะคะ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งค่ะ
ก็มันไม่ใช่เรื่องของเรา
อ๋อโอเคค่ะสามคำ
ทิ้งครับ
เรื่องข้อที่สองค่ะ
ข้อที่สองค่ะ
ปกติแล้วเวลาเห็นคนไม่ทิ้งขยะทิ้งขยะไม่ลงถังเราก็จะไม่ค่อยบอกอยู่แล้วค่ะ
สามค
ก็รักค่ะ
ข้อหนึ่งแล้วกันครับเรียกเขามาเก็บต้องให้แบบบ้านเมืองเราสะอาด
ำสามคำ
มาเก็บดิ
เรียกเขากลับมาเก็บนะ น่าจะเป็นวิธีแบบที่แก้ปัญหาได้ดีกว่าแบบ เอาไปนินทาเขาลับหลังอะไรเงี้ยเพราะแบบเหมือนนินทาลับหลังเขาก็ไม่รู้อยู่ดีแบบอะไรประมาณเนี้ย
เรียกเขามาเก็บเหมือนกันฮะ
สามคำเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อนนะ
เก็บเลยนะ
เรียกมันกลับมาเก็บ ถ้าทิ้งไม่ลงถังก็ต้อง ทิ้งให้ลงถัง
สามคำ
ต้องลงถัง
ข้อที่หนึ่งครับ
ข้อที่หนึ่งครับ
ก็เห็นแล้วมันแบบรำคาญตาครับ
คานตานะคะสามคำให้กับผู้หญิงคนเมื่อกี้หน่อยค่ะ
ทิ้งให้ถูก
ตอบเหมือนเพื่อนครับ
ตอบเหมือนเพื่อนค่ะ
สวยนะเรา
สวยนะเรา
เงียบๆไว้
ทำไมถึงเงียบอะครับ
มันไม่ใช่เรื่องของเรา
อ๋อ
เดี๋ยวก็มีแม่บ้านมาเก็บเองอ่ะ
อ๋อครับสามคำ
เรียกกันเลย
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งนะ
ข้อที่หนึ่งครับ ก็เขาหน้าตาดีไง
หน้าตาดีค่ะสามคำ
น่ารักจุง
เรียกเขากลับมาเก็บ
เรียกเขากลับมาเก็บขอเหตุผลหน่อยค่ะ
จะได้เป็นการฝึก สันดานนิสัยดี
ฝึกนิสัยดีๆนะคะสามคำ
ๆสันดานเสีย
ก็ต้องเรียกเขากลับมาเก็บ เรียกกลับมาเก็บ ก็เขาทิ้งขยะไม่ตรงปะวะ
อ๋อ
ก็ต้องเรียกกลับมาเก็บ
อ๋อครับสามคำเอาอะไรดี
โถอีพลอย
หวัดดีครับ
น่าจะเป็นข้อหนึ่งครับที่เดินไปบอกเขาเลย
เดินไปบอกเลย
ก็เพราะว่าการที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่อาจจะทำให้ทำลายสิ่งแวดล้อม อาจจะทำให้บริเวณนั้นสกปรกได้ครับ ถ้าคนคนนี้ถ้าคนคนหนึ่งเขาทิ้งอย่างนี้หนึ่งคน แล้วสมมุติว่าคนแบบเนี้ยคิดอย่างเงี้ยเป็นร้อยๆเป็นพันคน มันก็จะเกิดขยะที่ทิ้งไม่ตรงที่ เยอะใช่ไหมล่ะครับทีนี้เราก็ควรจะเดินไปบอกเขาพูดกับเขาดีๆอะไรประมาณนี้ขอให้เขาทิ้ง ให้ลงถังให้แยกให้แยกประเภทขยะด้วยอะไรประมาณนี้
สามคำ
ทิ้งให้ถูกที่
ข้อสองค่ะ
ทำไมถึงเลือกข้อสองครับ
ก็คงไม่กล้าบอกตรงๆป่ะ ก็เพราะชอบเราเลยไม่อยากกันนั่นน่ะเออไม่กล้าไม่กล้าไม่หญิงเรียบร้อย สามคำดักตีหัว หล่อแล้วไงอ่ะ
เอาไว้เก็บแล้วก็นินทาลับหลังค่ะกลัวมันต่อยค่ะสามคำนายเร็วมาก
เลือกข้อหนึ่งครับ เพราะว่าจะได้เห็นหน้าเขาชัดๆสามข้อเก็บใจด้วยครับ
ตะโกนเรียกกลับมากิน
เขาเรียกกลับมา
ก็เขาทำตกแล้วกลับมากิน
สามคำ
ขอเบอร์หน่อย
เก็บด้วยค่ะ ข้อสองอ่ะไม่กล้าเรียกอ่ะ
สามค
คือแย่อ่ะ
เรียกเขากลับมาเก็บอยากรู้จักเขา
สามคำ
ตรงสเปคครับ
เรียกเขากลับมาเก็บถ้าเรียกกลับมาเก็บเหมือนกันหล่อแล้วก็ต้องนิสัยดีด้วย
สามคำ
หล่อจุงเบยทิ้งลงถังค่ะ
หล่อด้วยใช่ไหมโกเรียกเขากลับมา ก็มันทิ้งลงถังมาก็ต้องแบบเออมาให้เขาแบบมาเก็บอะไรอย่างงี้ก็ได้รู้จักไปด้วยไง
ก็คงตะโกนเรียกเขากลับมา
ถังถังอยู่นี่ เสร็จแล้วพอเขาทิ้งเสร็จก็ชื่ออะไรอ่ะ ไม่หล่อเลย
ข้อที่สองครับเพราะว่าก็ไม่เป็นไรครับน่าจะดี
สาม
ให้อภัย
ข้อที่สองเหมือนแบบเขาเรียกเขากลับมาเก็บเงี้ยเหมือนแบบเป็นการหักหน้าเขา
สามคำ
ดีที่หล่อ
ข้อสอง คือเราไม่รู้จักเขาใช่ไหมอยู่ๆไปตะโกนเรียกเขากลับมาเก็บมันก็คงดุกันยังไงยังไง
สามคำ
ไม่ทำเงี้ย
เอาไปเมาเนี่ยก็หล่อไปหล่อไปนะคะ
เกรงใจแฟนด้วยค่ะ
สามคำทำทำไม ข้อสองค่ะ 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 ไม่รู้จักเขาค่ะ ปล่อยเขาเดินผ่านไป
สามคำ
พ่อของลูกเลือกข้อสองค่ะ เราไม่รู้จักเขาอะค่ะ จะไปตะโกนบอกเขาคงไม่ดีนะคะสามหล่อสมพงษ์ค่ะ
เอาข้อที่สองกันเนาะ ก็คนไม่รู้จักกันนะแต่ว่าพูดว่ามาเรียกมาทิ้งขยะนี่ก็ไกลอยู่นะ
สามคำ
เธอแย่มาก
เลือกข้อสองข้อสองค่ะ ก็แบบว่าถ้าให้ตะโกนแบบเรียกเขากลับมาอะไรเงี้ย คือแบบเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาไหมอะไรเงี้ยด้วยใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเรียกแล้วแบบว่าเขาแบบไม่สนใจเราก็หน้าแตกอีกอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเฮ้ยเก็บก็ได้ พอเก็บเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปเมากัน
สามคำ
ใสอ่ะ มันแย่มาก
ตะโกนเรียกกลับมาเก็บดีกว่า ก็ต้องมีจิตสำนึกรักความสะอาดนิดนึงนะครับผมดีกว่าเอาเขาไปเมาเฉย
สามคำ
ทิ้งลงถัง